โอ้ยแต่ละอย่างไม่น่ามีเวลาใส่ใจตัวเองอะเราเลยใส่โปรไบโอติก
เก้า ปีซ้อน สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี บุ๋มการันตีดีจริง ๆ ค่ะ
จะพูดจะคุยจะเมามอยต้องลูกอมยูอีคอฟร้องเพลงก็รักนี่มาค่ะป้องชุ่มคอ ยูอีคอลูกอมมะขามป้อม จะติดซีรีส์ ติดปาร์ตี้ ติดประชุม ก็อินง่าย โดนใจ อืมอินอร่อยทุกเวลากับมาม่าข้าวต้มคับ คัดสรรประโยชน์เต็มถ้วย ด้วยข้าวหอมมะลิแท้เต็มพริกไทย กุ้งกระเทียม ปลาทรงเครื่อง โดนใจ อร่อยทุกรสมาม่าข้าวต้มคับ แค่ชง ไม่ต้องต้ม ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือสหพัฒน์เดลิเวอรี่
การกระทำที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ความมันของชาวคู
ซัมเมอร์นี้อย่ามา up level ความสนุกปลุกทุก energy ความเร่าร้อน ไปกับ beach party สุดฉ่ำแห่งปี บี บี แอล เอ เอ็ม และขนมทอดกรอบตราบลูไทย Present